ค่ะ พบกับดีที่ Deejaworld อีกแล้วนะคะ วันนี้ดีพามาร้านกาแฟที่ดู feel เกาหลีแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เป็นร้านกาแฟในตัวเมืองโคราชนะคะ ชื่อไวนิเบเกอรี่แอนด์คอฟฟี่นะคะ เป็นร้านกาแฟที่มีความพิเศษมากๆก็คือ Pet Friendly Cafe แบบ 100%น้องแมวสามารถที่จะเข้าได้ทั้งในสวน และก็ข้างนอกได้ด้วยค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เข้าได้ทั้งในห้องแอร์แล้วก็ในสวนได้ด้วยปะค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีกับภูโตอยู่ที่โคราชค่ะ เพราะว่าพาทุกคนมาเที่ยว Pet Friendly Cafe ที่มีชื่อว่า Vini cafe ค่ะ เนี่ยอยู่ข้างหลังเราเข้าไปกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เขาจะตกแต่งสไตล์ minimal cozy ค่ะ เป็นร้านที่บอกเลยว่าคนรักสัตว์แบบเราเนี่ยต้อง love มากๆเลย เพราะว่าสามารถพาทั้งน้องหมาน้องแมวเนี่ยเข้าทั้งได้ในห้องแอร์แล้วก็ในสวนเลยนะคะ เนี่ยถ้ามีสายจูงนะก็สามารถที่จะปล่อยให้น้องเดินเล่นได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าของนะคะ เพราะว่าลูกเราอ่ะอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะ
ละค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนนะคะ ข้างๆของร้านนี้นะคะ จะอยู่บริเวณนอกร้าน ร้านนี้เป็น Pet Friendly แบบสุดๆเลยนะ ก็คือสามารถที่น้องหมาน้องแมวสามารถที่จะเข้าได้ทั้งในสวนแล้วก็เข้าในห้องแอร์เลยนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณที่ในสวนนะ สามารถให้น้องๆวิ่งได้ทุกคน นี่ ปูโตก็เล่นได้นะคะ นี่มีดอกกุหลาบด้วย ปูโตจบกุหลาบไหมลูก
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่ามุมถ่ายรูปในร้านน่ะเยอะมาก แล้วแสงที่เข้ามาในร้านนะก็ถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคน มาดูในส่วนของเมนูของทางร้านกันบ้างค่ะ เครื่องดื่มนะคะเขาก็จะมีทั้ง coffee แล้วก็ non-coffee ค่ะ เบเกอรี่เขาก็จะเป็นเบเกอรี่ homemade นะ ราคาก็น่ารัก วันนี้เราก็เลยจัดเบเกอรี่มาเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้กและก็สโคนค่ะ เครื่องดื่มนะคะ เราก็สั่งเป็นคาปูชิโน่เย็น และก็ชาเขียวเย็นค่ะ ขนมแล้วก็เครื่องดื่มอ่ะต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็ราคาดีมากๆเลยทุกคน กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินย่อยนะคะ ในสวนข้างนอกร้านกันเลยดีกว่า ส่วนด้านนอกนะคะ ก็จะสามารถถ่ายรูปเล่นได้ แล้วก็พาน้องหมาน้องแมวเนี่ยเดินเล่นได้เหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าสวนเขาจะเล็กนะคะ แต่ว่าเขาจัดสวนได้อย่างสวยงามมากๆทุกคนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวดีกับภูโตอ่ะจะไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันต่อค่ะ ยังไงก็ต้องขอจากทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ